สีเหลืองนะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีปรากฏว่านะครับเจ้าอาวาสนั้นอายุท่านมากแล้วครับเจ็ดสิบสี่ปีท่านใช้ประคด ผูกคอกับนะฮะประตู แล้วก็มรณภาพไปนะครับที่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตำรวจสน.สุราษฎร์ธานีนะครับ ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หลวงพ่อกลีบวรปัญโยหรือพระศรีปริยัติยาการครับอายุท่านเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าแล้วเจ้าวาดวัดพัฒนารามอารามหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านมรณภาพอยู่ภายในกุฏิเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าศพหลวงพ่อกลีบนั้นอยู่ในสภาพที่สายรถประคดผูกคอกับราวเหล็กสูงประมาณสักสองเมตรนะครับที่บริเวณหน้ากุฏินั่นเองไม่พบว่ามีการถูกทำร้ายหรือไม่พบบาดแผลหรือไม่พบการรื้อทรัพย์สินแต่ประการใดนะครับเอาละไวยาวัจกรก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าหลวงพ่อนั้นเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเกิดอาการเครียดนอนไม่หลับนะครับเพราะว่ามีโรคประจำตัวไว้อย่างนั้นจึงคิดว่าท่านเครียดแล้วก็ใช้วิธีการอย่างนี้ตัดสินมรณภาพของตนเองไปนี่นะแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่จะตรงนี้นะครับญาติโกโหติกาหลายท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเงื่อนงำอยู่เหมือนกันนะดังนั้นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ประชุมด่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับโดยเฉพาะมีการนำตัวผู้ที่ต้องสงสัยเอ๊ะจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ ประมาณสักสี่คนอยู่เหมือนกันแต่ญาติพี่น้องของหลวงพ่อก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าหลวงพ่อนั้นมรณภาพโดยการนี่นะผูกคอตายนี่นะแต่ในที่สุดแล้วนะครับตำรวจบอกว่าดูเหตุดูผลแล้วยังให้น้ำหนักเรื่องของการท่านผูกคอตายเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่งครับ
อืมค่ะจากเรื่อง